สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม JEE D S T นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม PES นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับสำหรับมือใหม่นะที่ เล่นท่าเล่นเล่น skill ไม่เป็นนะครับเล่นท่าเล่น skill ไม่เป็น วันนี้ผมก็จะมาสอนสี่ท่าหลักๆ เลยที่เราต้องมีนะครับผมในการเล่นเกม PES นะครับ ซึ่งสี่ท่านี้ครับก็จะเป็น ท่าที่แบบว่าผมใช้อยู่บ่อยๆนะ มาเริ่มที่ท่าที่หนึ่งเลยก็คือท่าที่เรากระชากบอลหนีคู่ต่อสู้นะครับ ก็คือ ให้เรากดไปที่ปุ่ม dash หรือปุ่มอะไรสักอย่างของมันนะครับ แล้วก็กดวิ่งไปตามปกตินะครับ แล้วพอเราจะกระชากน่ะ เราก็จะแบบว่า กดไอเขาเรียกอะไรวะ เราให้เราก็ให้เรากดหยุดวิ่งนะครับ แล้วก็กด เนี่ยครับ ก็กดหยุดวิ่ง หยุดวิ่งสักพักนะครับ แล้วก็เลื่อนอีกทีหนึ่ง ก็คือกดกระชากปุ่มเนี่ยเออ ให้มันไปที่ทิศทางที่เราต้องการไปเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม โอเค มาต่อที่ท่าที่สองนะครับ ก็คือ ท่าของการเอ่อหยุดบอลนะครับผม อันนี้ไม่เรียกว่าท่าหรือเปล่าเรียกว่าการหยุดบอลนะครับ ซึ่งแบบพอเราวิ่งมาไปแล้ววิ่งเร็วๆแบบนี้เราจะหยุดก็คือมันใช้เวลาใช่ไหม คู่แข่งอาจจะแบบเข้าประกบหรือว่า สไลด์ตัดบอลเราได้ครับ ที่เราทำก็คือกดไปที่ปุ่มทิศทางนะครับผมกดสองสองสองทีครับผมขอแบบสองทีค้างนะครับ ไม่ใช่ค้างสิเออขอสองทีนั่นแหละ สองทีปุ๊บนะมันจะหยุดบอลเลยเห็นปะ หนึ่งสองปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่วิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะนานนะเพราะเราวิ่งเร็วๆอย่างเงี้ย หนึ่งสองปุ๊บก็หยุดได้ละ โอเคมาต่อที่ท่าที่สามนะครับ ก็คือท่าเลี้ยงบอลหรือว่าเขาเรียกว่าท่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งท่านี้ครับมันก็จะใช้ได้แค่บางตัวนักเตะเท่านั้นนะครับผมเช่นเอ่อจูดเบลลิงแฮมกับเนย์มาร์เนี่ยครับก็จะเป็น เฮ้ยไม่ใช่มันซึ่งท่ามันก็จะแตกต่างกันนะแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ซึ่งพอเรากดวิ่งไปเนี่ยเราก็กดปุ่มดัตครับเราก็กดปุ่มไอ้ทิศทางเนี่ยกดไปตรงๆนะครับผมหรือว่ากดไป ไอ้ออกซ้ายออกขวานิดหน่อยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปุ๊บนี่นะครับ แต่ว่าเราต้องกดปุ่มดัตก่อนเสมอนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าพลาดเนาะมันจะเป็นการกระชากบอลนะครับ ปุ๊บนี่ประมาณนี้เลยครับ ก็ท่านี้ครับเป็นท่าที่ใช้แล้วมันได้ผลแน่นอนนะผม แล้วก็ใช้ในมุมแคบเนี่ยดีกว่าท่ากระชากบอลด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมอันนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วครับผม เรามาต่อกันที่ท่าที่สี่นะครับ ก็คือเอ่อการหลอกยิงนั่นเองครับผมหลอกยิงก็คือ ประมาณนี้ครับแล้วก็กดปุ่มชุดนะครับก็คือก็คือว่าปุ่มยิงนั่นแหละเออแล้วก็กดประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ กดปุ่มยิงแล้วก็กดปุ่มทิศทางนะครับผมต้องกดปุ่มยิงก่อนนะครับ ซึ่งก็จะกดปุ่มชูตแล้วก็กดปุ่มทิศทางที่เราจะให้มันหลอกแล้ว อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะผมจะเอ่อผมจะ เอ่อลอกยิงหลอกยิงไปข้างหลังมานะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับมานี่เลยกดปุ่มชูตแล้วก็กดปุ่มเนี่ยเห็นปะ ปุ๊บเนี่ยเห็นปะเออ ซึ่งท่านี้ครับก็เป็นท่าที่เราก็มันมีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือเราใช้ในมุมมุมแคบไม่ได้นะครับ ต้องใช้ในมุมที่แบบว่าเรากับผู้ผู้รักษาประตูหรือว่า หลอกคู่แข่งก็ได้เหมือนกันนะครับผม ปุ๊บจะยิง นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่ท่าที่เราใช้แล้วมันจะ เอ่อ จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับแล้วก็แล้วก็จะทำให้เราเล่นบอล ในเกม พี อี เอส นะก็ทำให้เราเล่นบอลแบบสนุกขึ้นด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับใครใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยว วันหน้าถ้าผมมีเทคนิคอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาแชร์เพิ่มๆครับผม สวัสดีครับ